ในพอดแคสต์ episode นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับในหัวข้อที่ชื่อว่าเรียนกฎหมายแล้วได้อะไรนะครับอันนี้เป็นหัวข้อที่เออผมก็มานั่งคิดนะว่าแบบเฮ้ยเราเนี่ยนะครับ Tiger Rabbit Law เนี่ยทำช่องนะครับที่เกี่ยวกับ แนะนำแนวทางการเรียนกฎหมายนะครับวิธีการเรียนกฎหมายนะครับต่างๆนานานะครับที่ สำคัญกับเด็กนิติอะไรเงี้ยแต่เรายังไม่เคยทำเลยว่าเรียนกฎหมายแล้วมันได้อะไรวะใช่ไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าเออว่ะมันก็ดีนะถ้าผมเอาหัวข้อนี้นะครับมาทำเป็นพอดแคสต์นะครับให้กับทุกคนนะครับทุกคนจะได้แบบว่าเวลาใครถามว่าเฮ้ยเรียนกฎหมายได้แล้ววะเราจะได้สามารถที่จะตอบได้ว่าเอ้ยเรียนกฎหมายเนี่ยแม่ง มีประโยชน์มากกว่าที่มึงคิดนะเว้ยอะไรเงี้ยนะครับหรือการเรียนกฎหมายเนี่ยมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดนะอ่ะทีนี้ เรียนกฎหมายแล้วได้อะไรนะครับผมก็เลยไป list มาว่าเฮ้ย เออว่ะ เราได้อะไรบ้างวะจากการที่เราเรียนกฎหมายแน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องแบบได้วุฒิการศึกษาในระดับปริญญาตรีเอาไปต่อยอดอาชีพอย่างเดียวหรอก แต่อะไรบ้างวะที่เราได้จากการเรียนกฎหมายนะครับผมก็นั่ง list ออกมานะครับซึ่งสุดท้ายก็ list ออกมาได้ประมาณห้าข้อด้วยกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันทีละข้อนะครับว่าห้าข้อนี้มีอะไรบ้างโอเคไหมอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นคลิปพอดแคสต์ที่แบบคุยกันชิวๆแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยเรียนกฎหมายแล้วมันได้อะไรนะครับเผื่อที่ใครที่กำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยเรียนกฎหมายดีไหมนะครับหรือถ้ามีใครถามว่าเรียนกฎหมายได้อะไรเราจะได้ไปตอบได้เนาะหรือว่าเราหรือว่าถ้าใครที่กำลังคิดเรียนกฎหมายจะได้ฟังคลิปนี้เป็นการโน้มน้าวให้ตัวเองอยากเรียนกฎหมายมากขึ้น ไปด้วยละกันนะครับอ่ะเรียนกฎหมายแล้วได้อะไรนะครับมาดูทีละข้อเนาะข้อแรกนะครับก็คือได้วิธีคิดที่เป็นระบบนะครับเฮ้ย อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกจริงๆนะนะครับหลายคนอาจจะมองข้ามตรงจุดนี้นะหลายคนจะมองว่าเรียนกฎหมายได้ความรู้กฎหมายอ่าได้วุฒิการศึกษาอะไรเงี้ยแต่อย่าลืมนะนะครับข้อนี้เป็นข้อที่ผมเชื่อว่าทุกคนถ้าเรียนกฎหมายแล้วเรียนจบมาแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องได้ข้อนี้คือทุกคนจะได้วิธีคิดที่เป็นระบบไปนั่นเองนะครับ คือเวลาที่เราเรียนกฎหมายนะครับถ้าใครที่เรียนกฎหมายอยู่เนี่ยจะเข้าใจว่าเวลาเราไปทำข้อสอบที่เป็นข้อสอบวินิจฉัยนะครับหรือเรียนกฎหมายที่เป็นข้อสอบวินิจฉัยเนี่ยเราจะต้องมีการคิดแบบเป็นขั้นเป็นตอนแบบลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่ในการวินิจฉัยจริงไหมว่าแบบเฮ้ยเข้าองค์ประกอบข้อนี้ไหมอ่าเข้าแล้วองค์ประกอบข้อต่อไปเข้าไหมนะครับมันต้องมีการคิดแบบเรียงเป็นระบบแบบนี้ถึงจะสามารถวินิจฉัยออกมาเป็นคำตอบได้ว่าเฮ้ย ไอ้แดงไอ้ดำเนี่ยมันผิดไหมผิดมาตรานี้ไหมแล้วถ้าผิดเนี่ยมันผิดเพราะอะไร จริงไหมครับเหล่านี้มันคือการซึมซับเราแล้วมันเป็นการแบบปลูกฝังหรือแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นการเหมือนทำให้เราแบบ กลายเป็นคนที่คิดแบบเป็นระบบไปโดยอัตโนมัตินะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมได้นะผมไม่รู้ว่าคนที่เรียนจบกฎหมายคนอื่นๆจะได้แบบผมหรือเปล่านะแต่สำหรับผมคือเรื่องนี้ผมได้มาจริงๆนะครับก็คือได้วิธีคิดที่เป็นระบบมาเวลาที่เราไปคิดหรือไปแก้ปัญหาในเรื่องอื่นๆเราก็จะแบบเริ่มคิดเป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้นอย่างเช่นแบบเฮ้ยปัญหานี้สาเหตุคืออะไรอะข้อหนึ่งโอเคข้อหนึ่งเข้าตรงนี้แล้วไม่น่าจะเป็นแบบนี้นะโอเคถ้าข้อหนึ่งเข้าแล้วไปเข้าข้อสองถึงเป็นไงนะ มันจะมีขั้นมีตอนในการคิดที่มากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการเรียนกฎหมายเนี่ยทุกคนคิดไว้เสมอเลยว่า การเรียนกฎหมายคือการเรียนคณิตศาสตร์ในรูปแบบภาษาไทย มันเป็นอย่างนี้เลยนะครับ หลายคนแบบว่าเฮ้ยหนีเลขใช่ไหมมาเรียนกฎหมายนะครับ อันนี้ผมเคยพูดไปหลายรอบแล้ว หลายคนหนีเลขมาเรียนกฎหมาย แต่หารู้ไหมไอ้เรียนกฎหมายนี่แหละก็คือเรียนเลขในภาษาไทยนี่แหละนะครับ แค่มันไม่มีตัวเลข แต่ตรรกะมันคือการเรียนเลข มันต้องแบบว่าอ่ะมีตัวบทกฎหมายเปรียบเสมือนสูตรในการคำนวณจริงไหมมีข้อเท็จจริงมาก็เหมือนเปรียบเสมือนเป็นโจทย์ใช่ไหมครับ และมีการปรับตัวบทเข้าข้อเท็จจริงเปรียบเสมือนอะไร เปรียบเสมือนการเอาสูตรคณิตศาสตร์เนี่ยมาแทนค่าแล้วก็คำนวณออกมาเป็นคำตอบ ตรรกะ การคิดแบบเดียวกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อแรกที่ทุกคนจะได้แน่ๆจากการเรียนกฎหมายคือ ทุกคนจะได้วิธีคิดอย่างเป็นระบบออกไปนะครับ ถ้าทุกคนเรียนแล้วเรียนจบไปแล้ว ทุกคนจะได้ วิธีคิดอย่างเป็นระบบออกไปแน่นอน ซึ่ง วิธีคิดอย่างเป็นระบบแบบเนี้ยมีประโยชน์มากๆในการทำทุกๆอย่างในชีวิตเลย ไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าไปเถียงกับคนอื่น เราก็จะได้เปรียบในการเถียงมากขึ้น เพราะเราก็จะมีเหตุมีผลในการเถียงมากขึ้น มีระบบ มีหนึ่ง สอง สาม สี่มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้จะเป็นข้อแรกนะครับที่เราจะได้จากการเรียนกฎหมายนะครับ ข้อที่สองนะครับ อันนี้แน่นอนยังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับ ก็คือได้ความรู้กฎหมายที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว ถึงแม้ไม่ได้เรียนกฎหมายก็ได้รู้ว่าเรียนกฎหมายมันก็ต้องได้ความรู้กฎหมายจริงไหมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ถ้าเรียนกฎหมายเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ไปประกอบอาชีพนะครับทางท่านทางด้านกฎหมายเลย อ่าไม่ได้ไปเป็นทนายความไม่ได้ไปเป็นอะไรในสายกฎหมายเลยนะครับ แต่คุณจะมีความรู้พื้นฐานที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน แน่นอนความรู้กฎหมายนะครับ พื้นฐานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่าการทำสัญญา ความรู้ในเรื่องของกฎหมายแพ่งกฎหมายพาณิชย์นะครับ กฎหมายอาญานะครับ หรือแม้แต่พวกวิแพ่งวิอาญาพยานต่างๆ คุณจะได้รู้มีความรู้ตรงนี้เป็นพื้นฐานแล้วเอาไปปรับใช้ได้กับชีวิตประจำวัน สมมุติว่าคุณจบกฎหมายไป คุณไม่ได้ไปทำงานสายกฎหมาย คุณไปทำธุรกิจอ่ะคุณไปเปิดร้านอาหารสมมุตินะ คุณก็จะมีความรู้กฎหมายในการทำอะไร ทำสัญญา จ้างพนักงาน ทำสัญญา นู่นนี่นั่น คุณจะรู้วิธีในการแบบใช้กฎหมายเข้ามาเพื่อเป็นประโยชน์ในการทำธุรกิจของคุณได้อีกอ่ะ เก็ตป่ะนะครับ เพราะฉะนั้นความรู้กฎหมายมันเป็นอะไรที่มันอยู่รอบตัวเราอยู่แล้ว จริงๆความรู้กฎหมายเนี่ยผมมองว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยไม่ใช่แค่คนเรียนกฎหมายนะ ทุกคนในประเทศเนี่ยควรที่จะต้องรู้ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่า ส่วนใหญ่คนทั่วไปก็จะไม่ค่อยรู้อยู่แล้ว ถ้ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของตัวเองจริงไหมแต่ถ้าคุณเรียนกฎหมายคุณจะรู้ และถ้าคุณรู้ยังไงคุณได้เปรียบคนที่เขาไม่รู้แน่นอน นะครับ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้นะครับ คุณจะได้เหมือนแบบเกราะป้องกันตัวเองด้วยจากการเอาเปรียบของคนอื่น คุณจะถูกเอาเปรียบได้น้อยลงนั่นเองนะครับ อันนี้คือข้อที่สองที่เราจะได้แน่ๆจากการเรียนกฎหมายคือเราจะได้ความรู้กฎหมายที่สามารถเอาไปปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับ แต่ว่าจะไปปรับใช้เรื่องอะไรอันนี้ก็ตามแต่บุคคลเนาะอ่ะต่อมาข้อที่สามนะครับ ข้อนี้ไม่รู้ว่าทุกคนจะคิดถึงหรือเปล่านะว่าเฮ้ยเนี่ยคือสิ่งที่การเรียนกฎหมายมันทำให้เราได้สิ่งนี้ไปด้วยนะครับ ก็คือเราจะได้ทักษะการสื่อสารแล้วก็ทักษะการโน้มน้าวใจคนไปด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งทำไมถึงได้ทักษะการสื่อสารและโน้มน้าวใจคนนะครับ เรียนกฎหมายต้องเขียนเยอะไหม นะครับ ใครเรียนกฎหมายนี่จะรู้ ข้อสอบทุกวิชานะครับ เป็นข้อสอบที่ บรรยาย ข้อสอบที่ต้องเขียนลงไปหมดเลย นะครับ ซึ่งการเขียนนี้ไม่ใช่ คือมันไม่ใช่แค่การเขียนไปเรื่อยๆอย่างเดียวอะแต่มันต้องเขียนให้อาจารย์เห็นว่าเรามีความรู้ในเรื่องนี้จริงๆอ่ะสมมติถ้าเป็นวิชากฎหมายบรรยายอย่างเช่น กฎหมายมหาชน กฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยที่มันจะต้องบรรยายลงไป การเขียนนั่นแหละคือการสื่อสารอย่างหนึ่งนะครับ และเราต้องเขียนเพื่อให้อาจารย์รู้ว่าเรามีความรู้เรื่องนี้จริง เห็นไหมครับ เราได้ฝึกทักษะการสื่อสารเต็มๆ รวมถึงข้อสอบวินิจฉัยด้วย เราก็ต้องเขียนลงไปใช่ไหม เขียนตัวบท เขียนวินิจฉัย เพื่อให้คนที่อ่านหรืออาจารย์ที่ตรวจนะครับ เขาเห็นว่าเฮ้ยเราเข้าใจจริงว่ะ เราวินิจฉัยเป็นว่ะ เราตอบถูกจริง สิ่งเหล่านี้คือการสื่อสารไหมครับ การเขียน สิ่งเหล่านี้คือการสื่อสารนะครับ เพราะฉะนั้น คนเรียนกฎหมายจะได้ทักษะการสื่อสารไปเต็มๆนะครับ รวมถึงถ้าเราเรียนกฎหมายแล้วเราไปเข้าร่วมกิจกรรมในทางกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นแบบพวก moot court พวกไปศาลจำลองนะครับ หรือแม้แต่เรียนจบไปแล้วต้องไปทำงานด้านกฎหมาย สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องฝึกเลยก็คือ ทักษะ การสื่อสารนี่แหละ ทักษะการโน้มน้าวใจคน คนไปเป็นทนายคุณก็ต้องไปโน้มน้าวใจลูกความ ให้เขาพูดความจริงกับคุณให้ได้ จริงไหมครับ เออ เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้มันจะได้แน่ๆจากการเรียนกฎหมายนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมมองว่าถ้าทุกคนมีทักษะการสื่อสารตรงนี้ ซึ่งทักษะการสื่อสารตรงนี้หมายความว่าทักษะการสื่อสารเพื่อให้คนอื่นเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองต้องการจะสื่อสารออกไปนะครับ ถ้าทุกคนมีทักษะตรงนี้ไปทำอย่างอื่นในชีวิตได้ง่ายขึ้นเยอะนะครับ โอเคไหม นะนี่คือสิ่งที่เราจะได้จากการที่เราเรียนกฎหมายนะครับ เห็นไหม นะมันมันได้อะไรหลายอย่างที่เราแบบไม่คิดว่าจะได้ด้วยซ้ำแต่มันได้มาแล้วมันเป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเรานะครับอ่ะนะครับ ต่อมาข้อที่สี่นะครับ สิ่งที่เราจะได้จากการเรียนกฎหมายข้อที่สี่คือโอกาสทางอาชีพที่หลากหลายนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่าอาจจะเป็นหัวใจหลักเลยด้วยซ้ำที่ทำให้หลายคนตัดสินใจเรียนกฎหมายใช่ไหมครับ ซึ่งผมคิดว่าอ่าข้อนี้หลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยเข้ามาเรียนกฎหมายก็เพราะเรื่องอาชีพนี่แหละ มันมีตัวเลือกอาชีพเยอะในการเรียนกฎหมาย อ่ะสมมุตินะเรียนกฎหมายแล้วไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับกฎหมายเลยก็ได้ มีอย่างน้อยก็มีความรู้กฎหมายไว้ในการใช้กับ อย่างอื่นได้ หรือถ้าเรียนกฎหมายมาอยากจะประกอบอาชีพในทางกฎหมายก็มีตัวเลือกเยอะมาก ไม่ใช่แค่ผู้พิพากษาอัยการทนายนะ อันนี้มันเป็นอาชีพแบบเบสิกอยู่แล้ว ยังมีอาชีพอื่นๆหลากหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น law firm ที่ปรึกษากฎหมายนิติกร รวมถึงโหเยอะนะครับ ผมพูดผมพูดไม่ไม่หมดหรอก ผมยังรู้ไม่หมดเลยด้วยซ้ำว่ามันมีอาชีพอะไรบ้างนะครับ เพราะมันเยอะนะครับที่ คนที่เรียนกฎหมาย คนที่จบกฎหมายไปเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเป็นได้ นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสทางอาชีพมันมันเยอะมาก มันเยอะมากจริง ผมไม่รู้ว่าคณะอื่นมัน เยอะเท่านิติศาสตร์ไหม แต่ผมมองว่านิติศาสตร์เนี่ยเป็นคณะหนึ่งนะที่ มันมีอาชีพมีตัวเลือกที่ที่เยอะผมว่าเป็นแบบต้นๆของแทบทุกคณะนะครับผมใช้คำนี้เลย นะ อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่พอมันมีมันมีทางเลือกเยอะมันก็มีแบบตัวเลือกให้เราได้เลือกหลากหลายมากขึ้นมันก็เป็นผลดีกับตัวเราอ่ะจริงไหมครับอันนี้จะเป็นข้อที่สี่ที่เราจะได้จากการเรียนกฎหมายนะเป็นไงใครที่กำลังไม่ได้เรียนกฎหมายอยู่แล้วคิดที่จะเรียนกฎหมายรู้สึกอยากเรียนมากขึ้นไหมนะครับ ต้องอยากเรียนมากขึ้นบ้างแหละเนาะ โอเคนะครับต่อมาข้อที่ห้านะครับสุดท้ายที่เราจะได้จากการเรียนกฎหมายเลยนะครับก็คือ ได้ ได้ความมั่นคงในอนาคตเรื่องความมั่นคงเนี่ย ต้องคุยกันนิดนึงนะครับผมบอกงี้ความมั่นคงอ่ะจริงๆเนี่ยนะครับไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะถ้าเราไม่ได้เรื่อง ถ้าเราไปทำผิดกฎเขาถ้าเราทำไม่ดีนะครับสุดท้ายความมั่นคงมันไม่มีอยู่จริงหรอกนะครับสุดท้ายเราก็โดนไล่ออกถึงแม้เราจะไปทำงานประจำในที่ที่แบบมั่นคงมากๆแต่ถ้าเราทำห่วยแตก เราทำไม่ได้เลือกไปทำผิดพลาดอะไรสุดท้ายเราก็สามารถที่จะโดนออกได้เพราะฉะนั้นความมั่นคงจริงๆแล้วมันถูกสร้างขึ้นมาจากตัวเราเองด้วย ถ้าเราพัฒนาตัวเองตลอดทำให้ดีที่สุดยังไงไม่ว่าเราทำอาชีพอะไรมันก็มั่นคงได้หมดแหละนะครับแต่กลับกันถ้าเราไม่ดีถ้าเราไม่ได้เรื่องนะครับเราไม่พัฒนา ไม่ว่าเราจะทำอาชีพที่เขาสังคมบอกว่ามั่นคงที่สุด มันก็อาจจะไม่ได้มั่นคงจริงๆก็ได้นะ นะครับ นะเพราะฉะนั้นเบื้องต้นก่อนความมั่นคงถูกสร้างที่ตัวเราแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการเรียนนิติศาสตร์การจบนิติศาสตร์ มันดูจะมีความมั่นคงที่มันแอบได้เปรียบคนอื่นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อันนี้ในความรู้สึกของผมนะครับคือการเรียนนิติศาสตร์อย่างที่บอกมันมีอาชีพหลากหลายใช่ไหมที่เราสามารถที่จะเป็นได้เนาะไม่ว่าจะเป็นราชการเอกชนนะครับ หลากหลายมีทางเลือกมากมายนะครับหรือแม้แต่บางคนจบกฎหมายมานะครับ เราจะไปเป็นทนายเงี้ยเขาก็ไม่ได้กำหนดอายุว่าแบบเฮ้ยคุณจะเป็นทนายคุณจะต้องอายุไม่เกินยี่สิบห้านะคุณถึงจะเป็นได้เขาไม่ได้กำหนดอายุนะครับคุณจะมาเรียนนิติศาสตร์ตอนอายุสี่สิบเรียนจบตอนอายุสี่สิบสี่ใช่ไหมครับอ่าสอบตัวทนายผ่านตอนอายุสี่สิบห้าแล้วเป็นทนายตอนอายุสี่สิบหกก็ได้นะครับหรือแม้แต่คุณสอบอ่าเรียนจบนิติศาสตร์ไว้ตอนอายุยี่สิบสองอ่ะสมมตินะแล้วคุณก็อาจจะไปทำอย่างอื่นไปทำธุรกิจทำงานด้านอื่นแล้วถ้าเกิดว่าเฮ้ยไอไองานที่ทำอยู่มันเบื่อว่ะหรือมันไปได้ไม่ค่อยดี อยากที่จะวกกลับมาด้านทางสายกฎหมายมันก็ได้เลยเอาวุฒินิติศาสตร์ไปสอบตัวเพิ่ม อาจจะต้องเตรียมตัวหน่อยอ่านหนังสือหน่อยเตรียมตัวหน่อยไปสอบตัวเพิ่มก็ไม่เป็นทนายได้ ไม่ได้มีการกำหนดอายุ ไม่เหมือนกับบางครั้งนะครับในบางบริษัทในบางอาชีพที่ถ้าอายุเกินไป ก็ไม่ได้เก็ตป่ะครับเพราะฉะนั้นมันเหมือนอันนี้มันมีเหมือนแบบคนที่จบนิติศาสตร์อ่ะมันเหมือนแบบ มีฐานรองในระดับหนึ่งผมมองนะแต่ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถด้วยนะขึ้นอยู่กับการพัฒนาของเราด้วยขึ้นอยู่กับความรู้ของเราด้วยความเก่งของเราด้วยนะครับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็เหมือนมีฐานรองตรงนี้ให้เราอย่างน้อยแบบมันไม่ได้ตัดโอกาสเราอะถึงแม้ว่าเราจบมาแล้วเราลองไปทำอย่างอื่นก่อนมันก็ไม่ได้ตัดโอกาสที่เราจะเป็นทนายไม่ได้แล้วเราจะเป็นผู้พิพากษาไม่ได้แล้ว มันก็ไม่ได้ตัดโอกาสตรงนั้นออกนึกออกไหมครับเราอาจจะไปลองทำอย่างอื่นเป็นสิบปีก็ได้อาจไปเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละทำอะไรก็ไม่รู้เป็นสิบปีแล้วเราวกกลับมาจะเป็นผู้พิพากษาก็ได้นึกออกไหมครับก็แค่แต่แต่ว่าเราก็ต้องมาเตรียมตัวไงเพื่อเตรียมตัวเตรียมความรู้เพื่อสอบให้ผ่าน ก็ได้เห็นปะ คือมันเหมือนมีมีฐานรองตรงนี้ไว้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อที่ห้าที่เราจะได้จากการเรียนกฎหมายนะครับก็คือได้ความมั่นคงในอนาคตนะครับอ่ะนะครับก็อันนี้จะเป็นทั้งหมดห้าข้อนะครับที่จะเป็นคำตอบว่าเฮ้ยเรียนกฎหมายแล้วได้อะไรวะก็ได้ห้าข้อนี้แหละนะครับแล้วก็เป็นห้าข้อที่ผมคิดว่า ค่อนข้างที่จะดีอะเอางี้แล้วกันนะครับก็นะครับคิดว่าทุกคนน่าจะนะครับ เห็นภาพเนาะว่าเรียนกฎหมายมันจะได้ประมาณนี้แหละนะครับหรือจริงๆอาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะครับซึ่งถ้าใครแบบเฮ้ยคิดว่าเฮ้ยกฎหมายมันได้มากกว่านี้อีกนะมันได้ตรงนี้ด้วยได้ตรงนี้ด้วยก็สามารถที่จะคอมเมนต์คุยกันได้อ่ะนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสุดท้ายนะครับผมขอฝากไว้นะครับสำหรับคนที่คิดจะเรียนกฎหมายนะอาจจะมาฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกแบบว่าเฮ้ยกฎหมายมันน่าเรียนว่ะอยากเรียนคณะนิติศาสตร์นะครับผมแนะนำเอาหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับไปวางแผนให้กับตัวเองก่อนเลยนะครับการเรียนกฎหมายเนี่ยมันผมบอกตามตรงว่ามันไม่ได้ง่ายนะครับขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้ยากนึกออกไหมบางคนเนี่ย ก็บอกคือมันมีหลากหลายความเห็นมากบางคนบอกโอ้โหเรียนกฎหมายยากมากเรียนนิติศาสตร์ยากมากบางคนก็บอกว่าก็ไม่ได้ยากนะก็เรียนจบได้ก็ไม่ได้รู้สึกแบบมันยากอะไร คือมันแบบเขาเรียกว่ามันหลากหลายความเห็นนะครับซึ่งผมก็เลยตีความไปว่าการที่คนที่บอกว่าเรียนกฎหมายยากก็คือเขา ไม่ได้มีการวางแผนที่ดีไม่ได้มีการเตรียมตัวที่ดีนะครับใช้ชีวิตสเปะสปะวางแผนสเปะสปะอ่านหนังสืออะไรก็ไม่รู้ก็ไม่ได้อ่าน เขาก็จะบอกว่ายากเพราะเขาไปสอบแล้วสอบไม่ผ่านเขาเรียนแล้วเรียนไม่จบสักทีเขาก็จะบอกว่ายากกลับกันคนที่บอกไม่ยากคือคนที่วางแผนดีแล้วคุณอ่านหนังสือไปคุณเตรียมตัวสอบไป แล้วคุณสอบผ่านคุณเรียนจบได้คุณจะบอกว่าไม่ได้ยากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่อยากให้การเรียนกฎหมายมันยากผมแนะนำ เอานี้ไปนะครับมันทำให้การเรียนกฎหมายของทุกคนมันจะง่ายขึ้นเยอะมากๆนะครับเพราะว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเป็นหนังสือที่ผมเขียนขึ้นมาเองนะครับผม ที่เรียนคณิตศาสตร์เนี่ยจบมาได้เกียรตินิยมเนี่ยผมเอาประสบการณ์ทุกอย่างนะครับที่ผมเรียนมาเนี่ยใส่ไว้ในหนังสือเล่มนี้หมดเลยนะครับแล้วหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่หนังสือนะไม่ใช่หนังสือที่ให้ทุกคนอ่านเดียวนะเป็น คิว อาร์ Code Book นะหมายความว่าในทุกๆบทเลยจะมี คิว อาร์ Code แบบนี้ให้ทุกคนสแกนเข้าไปแล้วเข้าไปเรียนในนั้นเป็นวิดีโอนะเข้าไปเรียนในนั้นนะครับทั้งหมดวิดีโอทั้งหมดนี้รวมจำนวนชั่วโมงสี่ชั่วโมงครึ่งหมายความว่ามันอัดแน่นทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เด็กนิติจำเป็นจะต้องทำแล้วเมื่อทุกคนทำตามเนี้ยในทุกๆบททำไปเรื่อยทุกคนจะมีระบบการเรียนของตัวเองทุกคนจะมีแผนการเรียนของตัวเองเลยอ่ะมีตารางตั้งแต่ตารางการลงทะเบียนเรียนของตัวเองเลยว่าเฮ้ยตัวเองต้องลงทะเบียนเรียนอะไรบ้างวะเท่าไหร่ยังไงในแต่ละเทอมเฮ้ยต้องอ่านหนังสือยังไงบ้างวะเท่าไหร่ในแต่ละวันเฮ้ยต้องอ่าท่องมาตรายังไงวะเฮ้ยต้องฝึกทำข้อสอบเก่าต้องเข้าเรียนยังไงวะทุกคนจะมีตารางของตัวเองเลยและทุกคนแค่ทำตามแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราทำตามไม่ได้มันก็จบหนังสือเล่มนี้ก็มีบอกไว้ด้วยว่าทำยังไงให้สามารถที่จะทำตามนั้นได้ซึ่งเป็นวิธีที่ผมใช้เองเลยนะครับที่ทำให้ผมสามารถมีวินัยทำตามแผนการของตัวเองได้สม่ำเสมอจนเรียนจบจนได้เกียรตินิยมได้ นะครับ อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับ เป็นหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมนะครับ มีทั้งแบบรูปเล่ม มีทั้งแบบอีบุ๊กนะครับ ใครซื้อไปจะได้เข้ากลุ่ม Facebook Group นะครับ ความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วย กลุ่มนี้เข้ามาปรึกษาปัญหาการเรียนได้ กลุ่มนี้ถ้ามีเนื้อหาในการอัปเดตที่เกี่ยวกับการเรียน ที่เกี่ยว how to ในเรื่องการเรียนเพิ่มเติม ผมใส่เพิ่มให้ โอเคไหมครับ อันนี้จะเป็นสิ่งที่ทุกคนจะได้จากการมีหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับ ใครสนใจนะครับ ดูรายละเอียดได้ในใต้ description นะครับ แล้วก็สั่งซื้อได้นั้นเลยนะครับ ก็จะมีช่องทางไม่ว่าจะเป็น Line แอดนะครับ อ่า Facebook TikTok นะครับอ่า Shopee นะครับ ตามแต่ตัวเองสะดวกเลยนะครับ ก็อันนี้ฝากไว้สำหรับหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้มีคู่กันไว้นะครับ เนี่ยอยากให้มีคู่กันไว้สำหรับเด็กนิตินะ ก็คือ planner สำนักเรียนกฎหมายนะครับ planner ตัวนี้นะครับ เอาไว้ในการ checklist การเรียนของตัวเองนะครับ ว่าเฮ้ยแต่ละวันตัวเองได้ทำครบไหม ตามที่ตัวเองวางไว้เนี่ยได้ครบไหมโอเคเราจะรู้แหละว่าเราต้องอ่านหนังสือเท่านี้ต้องเรียนเท่านี้ต้องท่องเท่านี้ ได้ทำครบไหม อันเนี้ยเปิดเช็คในทุกๆวัน เช็คก่อนนอนอ่ะก่อนนอนก็ได้อ่ะก่อนนอนอ่ะเช็คทีหนึ่งอ่ะทำอะไรแล้วบ้างวันนี้ทำอะไรไม่ทำอะไรไปแล้ว ลองเช็คดูเพื่อที่เวลาผ่านไปเราจะได้เอามาทบทวนตัวเองได้ว่าเฮ้ยวินัยของตัวเองมันมีมากน้อยแค่ไหนวะเอาเปิดทบทวนจากเล่มได้เลย เล่มนี้จะมีให้ทุกคนเขียนตั้งแต่เรื่องของตารางสอบ ตารางเรียนนะครับ รวมถึงตารางการอ่านหนังสือตารางการท่องมาตราทุกสิ่งทุกอย่างเลย เขียนไปเล่มนี้ได้เลย และเอาไปใช้ได้เลยนะครับนะยิ่งใช้คู่กับเล่มนี้คือ perfect เลยในเรื่องของการเรียนนะครับ ผมว่าสองเล่มนี้คือจบจะพาทุกคนเรียนนิติศาสตร์จบได้แบบไม่ยากเย็นเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็ฝากเอาไว้สำหรับหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งแล้วก็ planner สำนักเรียนกฎหมาย planner ตัวนี้จะเป็นแค่ไฟล์ พี ดี เอฟ อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้มีเป็นเล่มนะนะเพราะทุกคนถ้าซื้อไฟล์ พี ดี เอฟ ไปทุกคนสามารถเอาไปปริ้นเข้าเล่มแบบนี้ได้นะครับไปปริ้นกี่รอบก็ได้ แล้วก็สามารถจดใน iPad ในแท็บเล็ตได้นะครับ เป็น hyperlink นะครับ เพราะฉะนั้นในแต่ละจุดเนี่ยมันจะสามารถจิ้มเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ง่ายนะครับ จดได้ง่ายเนาะโอเคนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับสองเล่มนี้แล้วกันเนาะอีกอย่างหนึ่งนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของคอร์สติวกฎหมายนะครับ ใครที่เรียนกฎหมายวิชาไหนไม่เข้าใจนะครับ สามารถมาซื้อคอร์สติวของ Tiger Rabbit Law ไปติวเรียนเสริมได้นะครับคอร์สติวของผมจะเป็นคอร์สติวตลอดชีพนะ ก็คือสอบผ่านไปแล้วก็สามารถทบทวนได้ตลอดนะครับ เป็นคอร์สติวที่เน้นความเข้าใจ แล้วก็ถ้ามีเนื้อหาไหนแก้ในอนาคตกฎหมายมาตราไหนแก้ ผมก็จะมาอัปเดตให้ในคอร์สไปเลยนะครับ เรียนในกลุ่มปิดนะครับ Facebook กลุ่มเหมือนเดิมเนาะคอร์สติวตอนนี้นะครับมีอยู่สองคอร์สนะครับ ก็คือมหาชนกับกฎหมายหนี้นะครับ แล้วก็วิชาอื่นก็จะตามมาในอนาคตนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ฝากไว้นะครับสำหรับคอร์สติวกฎหมายนะครับ ถ้าใครเรียนแล้วไม่เข้าใจอ่านหนังสือแล้วไม่เข้าใจก็ลองมาดูได้เพื่อเสริมความเข้าใจของตัวเองเนาะอ่ะนะครับ สุดท้ายแล้วก็ท้ายที่สุดนะครับ ผมฝากไฟล์เอกสารประกอบการเรียนกฎหมายอาญาภาคทั่วไปด้วยนะครับ ก็คืออย่างที่ทุกคนรู้นะครับ Tiger Rabbit Law นะครับไม่ได้มีคอร์สติวที่เป็นคอร์สอย่างเดียวที่ต้องแบบต้องซื้อคอร์สอย่างเดียวนะครับ มีติวฟรีให้ด้วยนะครับ ซึ่งติวฟรีเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทยอยทำมาเหมือนกันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าติวฟรีเนี่ยรายละเอียดเนื้อหา การลงลึกต่างๆรวมถึงแบบ อะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็จะไม่ได้เท่ากับคอร์สที่มันเสียตังค์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอย่างน้อยผมก็ ค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าทุกคนเรียนก็สามารถที่เอาไปต่อยอดได้เหมือนกันนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นใครที่ติวฟรีอยู่นะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับไฟล์เอกสารประกอบการติวนะครับอันนี้เป็นกฎหมายอาญาภาคทั่วไปนะครับซึ่งตอนนี้มีเป็นคอร์สติวฟรีคอร์สเดียวนะครับของ Tiger Rabbit Law ก็คือกฎหมายอาญาอาญาหนึ่งนั่นแหละอาญาภาคทั่วไปนะครับตอนนี้นะครับมีไฟล์เอกสารประกอบการเรียนแล้วนะนะครับอันนี้เป็นไฟล์เอกสารที่ทุกคนสามารถเอาไว้ใช้ในการดูเรียนควบคู่กับคอร์สติวตรงนี้ได้นะครับอ่ะผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับน่าจะได้เรียนคอร์สติวฟรีตรงนี้ไปบ้างแล้วนะครับนะก็สามารถที่จะซื้อไฟล์เอกสารตรงนี้ไปประกอบการเรียนนะครับคอร์สติวนี้ได้นะครับหลายคนเรียนแล้วแบบเอ้ยไม่มีเอกสารประกอบการเรียนต้องจดเองใช่ไหมเอาอันนี้ไปไปอ่านเพิ่มเติมได้เลยเนาะอ่ะลักษณะของชีตสรุปนะครับหรือว่าชีตประกอบการเรียนจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกอย่างถูกเรียบเรียงแบบว่าให้เข้าใจง่ายนะครับเป็นตัวการ์ตูนแบบนี้แล้วก็อ่านง่ายเห็นไหมนะครับตัวหนังสือในแต่ละหน้าจะมีไม่ได้เยอะนะครับจะเน้นให้ทุกคนดูควบคู่กับการติวไปแบบนี้เลยนะครับจำนวนหน้าจะมีอยู่ประมาณสองร้อยหน้านะครับอ่ะก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับค่อนข้างละเอียดในระดับหนึ่งแล้วผมมั่นใจว่าค่อนข้างเข้าใจง่ายมากๆนะครับทุกคนเอาไปอ่านอย่างเดียวยังได้เลยนะครับแล้วยิ่งเอาไปคู่กับการติวในคลิปติวอีกโอ้โหมันยิ่งแบบเข้าใจได้ง่ายเลยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับชีตนี้ก็จะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับราคาตอนนี้อยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับอ่ะสองร้อยเก้าสิบบาทนะถ้าเกิดสั่งซื้อใน Line แอดนะครับก็จะราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทตัวนี้นะครับเอาไปปริ้นเข้าเล่มอะไรเองได้นะครับหรือว่าเอาไว้จดใน iPad Tablet ได้เอาไว้อ่านในมือถือในแท็บเล็ตก็ได้เช่นเดียวกันเนาะอ่ะอันนี้ก็ฝากไว้เอาไว้ใช้ประกอบการเรียนเนาะถ้าใครสนใจนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดมานะครับ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ในใต้ description เลยนะครับช่องทางการสั่งซื้อมีสี่ช่องทางหลักๆก็คือ Line แอดนะครับเพจ Facebook นะครับแล้วก็ Shopee แล้วก็ TikTok นะครับสามารถไปดูในนั้นได้เลยนะครับแล้วเลือกแล้วก็สั่งซื้อได้นั้นเลยนะครับอ่ะฝากไว้ประมาณนี้อันนี้คือสินค้าทั้งหมดนะครับของทาง Tiger Rabbit Law นะครับ ก็หวังว่านะครับใครที่ฟังพอดแคสต์สดนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับทุกคนเนาะ ว่าเรียนกฎหมายแล้วได้อะไรนะครับประมาณนี้เนาะนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับ Tiger Rabbit Law ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมโป่ง Tiger Rabbit Law ก็ลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ